พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ ห้า เมษายน สัปดาห์ที่ สี่ เทศกาลมหาพรต บทอ่าน จากหนังสือประกาศกเยเรมีบทที่ สิบเอ็ด ข้อ สิบแปดถึงยี่สิบ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแจ้งเรื่องนี้แก่ข้าพเจ้า และข้าพเจ้าก็รู้ พระองค์ทรงเปิดเผยแผนร้ายของเขาทั้งหลายแก่ข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้าเป็นเหมือนลูกแกะว่าง่ายซึ่งถูกนำมายังที่ฆ่า ข้าพเจ้าไม่รู้เลยว่าเขากำลังวางแผนร้ายต่อข้าพเจ้าพูดว่า เราจงทำลายต้นไม้ที่กำลังงอกงาม เราจงกำจัดเขาออกจากแผ่นดินของผู้เป็น ชื่อของเขาจะได้ไม่มีผู้ใดระลึกถึงอีกเลย บัดนี้ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาล พระองค์ทรงพิพากษาอย่างเที่ยงธรรม ทรงทดสอบทั้งความรู้สึกและจิตใจของมนุษย์ โปรดให้ข้าพเจ้าเห็นว่าพระองค์ทรงลงโทษเขา เพราะข้าพเจ้าได้มอบคดีของข้าพเจ้าไว้กับพระองค์แล้ว บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์นบทที่เจ็ด ข้อ สี่สิบถึงห้าสิบสาม เมื่อประชาชนบางคนได้ยินพระเยซูเจ้าตรัสพระวาจานี้จึงพูดว่า คนนี้เป็นประกาศกจริงๆบางคนพูดว่าคนนี้เป็นพระคริสต์เจ้า บางคนพูดว่า พระคริสต์เจ้าจะมาจากแคว้นกาลิลีได้หรือ พระคัมภีร์มิได้กล่าวหรือว่า พระคริสต์เจ้าจะต้องมาจากราชวงศ์ของกษัตริย์ดาวิดและจากเมืองเบธเลเฮมเมืองที่กษัตริย์ดาวิดเคยอยู่ ประชาชนจึงมีความคิดเห็นแตกต่างกันเกี่ยวกับพระองค์ บางคนต้องการจับกุมพระองค์แต่ไม่มีใครลงมือจับกุม ทหารยามรักษาพระวิหารกลับมาหาบรรดาหัวหน้าสมณะและชาวฟาริสีซึ่งถามเขาว่า ทำไมท่านทั้งหลายไม่นำเขามาด้วยเล่า ทหารยามตอบว่า ไม่มีคนใดพูดจาเหมือนกับชายผู้นี้เลย ชาวฟาริสีถามว่า ท่านทั้งหลายถูกเขาหลอกลวงไปแล้วหรือ มีหัวหน้าชาวฟาริสีคนใดบ้างที่เชื่อเขา แต่ประชาชนเหล่านี้ที่ไม่รู้เรื่องธรรมบัญญัติก็ถูกสาปแช่งอยู่แล้ว ชาวฟาริสีคนหนึ่งชื่อนิโคเดมัส ที่เคยไปหาพระเยซูเจ้าก่อนหน้านั้นกล่าวกับเขาว่า ธรรมบัญญัติของพวกเราไม่ตัดสินลงโทษผู้ใดโดยที่มิได้ฟังคำให้การของผู้นั้น และไม่รู้ก่อนว่าเขาทำอะไรเสียก่อน เขาเหล่านั้นจึงตอบว่า ท่านก็มาจากแคว้นกาลิลีด้วยหรือ จงค้นดูจากพระคัมภีร์เถิดแล้วจะเห็นว่า ไม่มีประกาศกคนใดมาจากแคว้นกาลิลีเลย แล้วทุกคนก็กลับบ้าน
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับเมื่อวานเราได้คุยกันว่า วิถีชีวิตของผู้ชอบธรรมหรือผู้รับใช้พระเจ้า ต้องประสบกับการเบียดเบียน การใส่ร้ายการทรมาน และที่หนักที่สุดก็คือการถูกประหารชีวิต ประกาศกเยเรมีก็เป็นคนหนึ่งที่มีวิถีชีวิตเช่นนี้ ตัวบทที่เราฟังอ่านกันในบทอ่านที่หนึ่ง บอกให้เราทราบว่าการเป็นผู้นำสารของพระเจ้านั้นยากลำบากแค่ไหน นอกจากต้องเผชิญกับความไม่เข้าใจ การสบประมาทจากเพื่อนร่วมชาติแล้ว ยังพบว่าพวกเขาก็ยังรับท่านไม่ได้ เยเรมีรักเพื่อนร่วมชาติของท่าน พยายามชี้ทางเดินหาทางออก เพื่อบ้านเมืองจะได้รอดพ้นจากการทำลายล้างของศัตรู อันได้แก่ชาวบาบิโลน ที่กำลังยกทัพเข้ามาโจมตี แต่แทนที่ประชาชนเหล่านั้นจะเห็นเจตนาดีของท่าน พวกเขากลับกลายเป็นศัตรูกับท่าน และวางแผนที่จะฆ่าท่าน เพราะท่านพูดตรงเกินไปในพระนามของพระเจ้า การเป็นพยานถึงพระวาจาของพระเจ้าแม้ในท่ามกลางประชากรของตน มีความหมายว่าในที่สุดท่านก็จะต้อง เป็นเหมือนลูกแกะว่าง่ายที่ถูกนำมายังที่ฆ่า นั่นคือวิถีชีวิตที่พระเยซูเจ้าจะต้องรับ และเราก็ต้องมีความคิดชัดเจน หากปรารถนาจะเป็นผู้ติดตามพระองค์ พระเยซูเจ้าไม่เคยสัญญากับบรรดาศิษย์ของพระองค์ว่า หากพวกเขาติดตามพระองค์แล้วพวกเขาจะมีชีวิตที่สุขสบาย ตรงข้ามพวกเขาจะต้องรับการทรมานและแบกกางเขนร่วมกับพระองค์ ประกาศกเยเรมีไม่ได้รับสารของพระเจ้าโดยปราศจากความรู้สึกนะครับ ท่านรู้แผนร้ายของผู้ที่จ้องเล่นงานท่าน และท่านก็มีใจเครียดแค้นเยี่ยงปุถุชนทั้งหลาย ท่านนึกกับภาวนาว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาล โปรดให้ข้าพเจ้าเห็นว่าพระองค์ทรงลงโทษเขา ปริยาของท่านต่อแผนร้ายของศัตรูเกิดมาจากธรรมชาติมนุษย์ที่พระเจ้าทรงสร้างให้มีชีวิตมิใช่ให้ตาย ท่านผู้ฟังอาจจะถามนะครับว่าเพราะเหตุใดบุคคลที่พระองค์ทรงเลือกสรรจะต้องตายด้วยเล่า เราได้รับคำตอบจากการมองชีวิตของพระเยซูเจ้า และค้นพบว่าบาปนั่นเองที่นำไปสู่ความตาย พระเจ้าทรงยอมให้พระบุตรสุดที่รักของพระองค์สิ้นพระชนม์เพื่อมนุษย์จะไม่ตายอีก สิ่งนี้เป็นธรรมล้ำลึกที่ผู้นำสารทุกคนจะต้องเป็นพยานด้วยชีวิตของตน เกี่ยวกับการที่เยเรมีขอพระเจ้าลงโทษ ผู้ที่คิดแผนร้ายต่อท่านมีข้อที่ควรให้ความใส่ใจอยู่สองประการคือ ประการแรกเยเรมีมอบคดีทั้งหมดของท่าน ไว้กับพระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้พิพากษาที่เที่ยงธรรม เยเรมีจะไม่ทำการแก้แค้นด้วยตนเองแต่ปล่อยให้พระเจ้าทรงเป็นผู้จัดการ ประการที่สองเราทราบดีว่าการแก้แค้นตกลงบนองค์พระเยซูเจ้าผู้ถูกตรึงกางเขน ตรงนั้นพระเจ้าทรงลงโทษบาปด้วยการมอบผู้ชอบธรรมให้เขานำไปฆ่า เพื่อว่าผู้ที่กระทำความผิดจะได้รับการช่วยให้รอดพ้น พระวาจาที่เราสามารถนำไปใคร่ครวญตลอดวันนี้ได้มาจากยอห์นบทที่สามข้อสิบหก พระเจ้าทรงรักโลกอย่างมากจึงประทานพระบุตรเพียงพระองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่มีความเชื่อในพระบุตรจะไม่พินาศแต่จะมีชีวิตนิรันดร ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเถิดอาเมน